ชัวร์ก่อนแชร์วันนี้นะคะ เตรียมโทรศัพท์มือถือให้พร้อมสแกน คิว อาร์ Code เพื่อร่วมเรียนรู้ทำความเข้าใจสร้างภูมิคุ้มกันข่าวปลอมข้อมูลเท็จแบบมีส่วนร่วมด้วยกันนะคะ ตอนนี้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มรุนแรงขึ้นแล้วนะคะ บวกกับมีผู้เสียชีวิตจำนวนเพิ่มขึ้นค่ะ มันก็เลยมีภาพแล้วก็คลิปที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตที่เราไม่ทราบสาเหตุ ไปถูกเชื่อมโยงกับโควิด สิบเก้า แล้วก็ถูกส่งต่อกันเยอะเลยนะคะ วันนี้เราจะไปดูเทคนิคการตรวจสอบภาพและคลิปเหตุการณ์การเสียชีวิตเหล่านี้กันนะคะ ติดตามด้วยกันจากคุณพิรพลใน Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ
นี่คือ Fact Check Expert Innovative Learning ผ่านหน้าจอและออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ ในระหว่างการระบาดใหญ่ของโรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคร้ายแรงที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้อย่างเช่นโควิด สิบเก้า ภาพและวิดีโอที่อ้างว่าเป็นผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ถูกส่งต่อในโลกโซเชียลและเป็นข่าวลือมาแล้วในต่างประเทศ รวมทั้งประเทศไทย ซึ่งเมื่อเกิดการระบาดเพิ่มขึ้น ก็เริ่มพบการแชร์ข่าวลือทั้งภาพและวิดีโอในเรื่องนี้มากขึ้น ซึ่งบางส่วนนั้นเป็นข้อมูลเท็จที่สร้างความเข้าใจผิดและความเสียหายให้แก่บุคคลอื่น รวมถึงผู้เสียชีวิตด้วยครับ วันนี้เรามาดูข้อคิดและเทคนิคการตรวจสอบภาพและวิดีโอข่าวการเสียชีวิตกันครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code นี้ คุณผู้ชมคิดว่าข่าวเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตควรแชร์ต่อหรือไม่ และคิดว่าควรนำเสนอในรูปแบบใดครับ จึงจะเหมาะสม ร่วมตอบคำถามไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ต่อไปนี้คือข้อคิดและเทคนิคการตรวจสอบภาพและวิดีโอข่าวการเสียชีวิต ภาพและวิดีโอเกี่ยวกับเหตุการณ์การเสียชีวิตประกอบด้วยองค์ประกอบสองอย่างครับ คือ หนึ่ง ภาพหรือวิดีโอ และ สอง ข้อมูลประกอบภาพ ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับการเสียชีวิตมักประกอบด้วยรายละเอียดสถานที่และสาเหตุการเสียชีวิต เรามาดูวิธีการตรวจสอบกันนะครับ ข้อแรกตั้งคำถามกับภาพเจ้าหน้าที่ในชุดป้องกันส่วนบุคคลหรือ พี พี อี ภาพส่วนใหญ่ที่สร้างความเข้าใจผิดเกิดจากจุดสำคัญจุดนี้ครับ เพราะเมื่อเราเห็นภาพเจ้าหน้าที่กับชุด พี พี อี ในที่เกิดเหตุ อาจถูกคาดเดาว่าผู้เสียชีวิตต้องเกี่ยวข้องกับโรคโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอน ซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่นอุบัติเหตุ หรือการเสียชีวิตที่ไม่ทราบสาเหตุ เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามมาตรการป้องกันขั้นสูงสุด เพื่อความปลอดภัย ดังนั้นเมื่อเห็นภาพเจ้าหน้าที่แบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยหรือผู้เสียชีวิตท่านนั้น จะต้องติดเชื้อโควิด สิบเก้า เสมอไปครับ ข้อ สอง ตรวจสอบต้นตอภาพ การค้นหาที่มาของภาพจะทำให้เรารู้ว่าภาพนี้มีการถูกแชร์ครั้งแรกเมื่อไหร่ นอกจากนั้นมีสื่อมวลชนหรือแหล่งข่าวอื่น รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างไร โดยผลจากการค้นหาอาจพบว่าเป็นภาพเก่า หรือภาพนั้นไม่เกี่ยวข้องกับคำบรรยายเลยก็ได้ เช่น วิธีการตรวจสอบต้นตอภาพและวิดีโอ คุณผู้ชมอาจใช้เครื่องมือ Reverse Image Search ซึ่ง Fact Check Expert ได้สาธิตวิธีการใช้งานเครื่องมือนี้ไว้แล้ว สามารถค้นหาและศึกษาได้นะครับ สาม ประเมินข้อความที่มากับคลิปหรือภาพนั้น อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าข้อมูลที่ส่งมากับภาพหรือคลิปนั้น ประกอบด้วยสถานที่และสาเหตุการเสียชีวิตครับสำหรับสถานที่หากมีการระบุรายละเอียดในข้อมูล เราสามารถลองตรวจสอบภาพสถานที่เกิดเหตุจริงๆ จากเครื่องมืออย่างเช่น Google Street View เพื่อดูว่าตรงกันหรือไม่ และสำหรับข้อมูลสาเหตุการเสียชีวิต เราไม่ควรเชื่อการคาดเดา หรือหากยังไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน ก็ควรตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนเชื่อหรือส่งต่อนะครับ สี่ ตรวจสอบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราสามารถตรวจสอบข้อมูลโดยตรงกับเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่รับผิดชอบในเขตพื้นที่ต่างๆได้ อย่างเช่นเหตุเกิดในกรุงเทพ สามารถลองติดต่อสำนักงานเขตที่ข้อมูลอ้างถึง หรือหากเกิดในจังหวัดอื่น สามารถติดต่อไปยังที่ว่าการอำเภอ หรือสาธารณสุขประจำจังหวัด เพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูลเป็นต้นครับ ห้า ตระหนักถึงสิทธิของผู้เสียชีวิตและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น การส่งต่อข้อมูลผู้เสียชีวิต โดยเฉพาะภาพและวิดีโอ หากไม่ได้รับอนุญาตจากญาติผู้เสียชีวิต อาจถือว่าเป็นการละเมิดได้ นอกจากนั้น หากเป็นการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิด เช่นบอกว่าเกิดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อาจเป็นการสร้างความเสียหายไปยังผู้เสียชีวิต รวมถึงครอบครัวของเขา และอาจทำให้สถานที่ที่ถูกกล่าวถึง เช่น ตลาด ห้างร้าน ได้รับผลกระทบ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การถูกดำเนินคดีได้ครับ และวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงข้อคิด และเทคนิคการตรวจสอบภาพและวิดีโอข่าวการเสียชีวิตไปแล้วนะครับ การส่งต่อข้อมูลโดยไม่ได้ตรวจสอบให้ถูกต้อง แม้จะมาจากเจตนาที่ดี ก็สามารถสร้างความเสียหายให้แก่ผู้อื่น เป็นวงกว้างได้เช่นกันครับ คุณผู้ชมสามารถปรับใช้เทคนิคในวันนี้กับการตรวจสอบข้อมูลภาพและวิดีโอในเหตุการณ์อื่นๆได้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ตอบคำถามกับเราในช่วงต้นรายการ สามารถดูคำตอบของผู้ชมท่านอื่น ได้จาก คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ขณะนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Checker ได้ และมาร่วมตรวจสอบข่าวปลอมไปกับเรา ผ่านหน้าจอและออนไลน์ กับ Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ การที่เราแชร์ก็เหมือนการแบ่งปันผลไม้ เราควรจะเลือกเฉพาะผลไม้ที่มีคุณภาพที่ดี ไม่เช่นนั้นก็เหมือนกับเราแบ่งปันผลไม้พิษให้กับคนอื่นครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม